สวัสดีครับ วันนี้เป็นเรื่องของสินค้าอีกตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นสินค้าพระเอกหรือสินค้าเมล่อนของเรานะครับ ก็เป็นเรื่องของหมวดของเอ่อ สายน้ำซึ่งเป็นหมวดเดียวกับสายส่งไนล่อนนะครับ แต่ตัวนี้เราเรียกว่าสายยางนะครับ สายยางน้ำแต่ในภาษาใน แคตตาล็อกของเรานะครับ เราจะเรียกชื่อว่าท่อยางฟ้าไทยนะครับ ท่อยางฟ้าไทย นะครับ ตัวอย่างก็คือตัวนี้นะครับ หลักๆสำคัญก็คือ เรามีอยู่สองตัวนะครับ ตัวที่เป็นสีฟ้าคาดเหลือง หรือชื่อเราเรียกว่าท่อยางฟ้าไทย ในตลาดเรียกว่าสี สายยางถักด้ายนะครับบ้าง สายยางสีฟ้าบ้าง สายยาง สีฟ้าคาดเหลืองบ้าง แต่ของเราคือมีสีฟ้าคาดเหลือง และมีใยด้ายอยู่ข้างในนะครับ มีใยด้ายอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ภาษาเราเรียกว่าท่อยางฟ้าไทยนะครับ สามารถดูได้จากแคตตาล็อกตัวนี้นะครับ ท่อยางฟ้าไทยตัวนี้ เป็นสินค้าเมล่อนครับ ส่วนตัวนี้เป็นท่อยางล้วนนะครับ ไม่มี ไม่มี ใยด้ายอยู่ข้างในนะครับ ถ้าดูใกล้ๆจะเห็นใยด้ายข้างในนะครับ เป็นใยด้ายอยู่ข้างในทำให้เกิดมีสามชั้นนะครับ ส่วนตัวนี้มีชั้นเดียวก็คือมีมีเป็นเนื้อยางปกติ ซึ่งแตกต่างจากตัวนี้ที่เป็นสายยางใสนะครับ ตัวนี้จะเป็นสายยางที่เป็นสีฟ้า ข้อแตกต่างของสองตัวนี้ก็คือเป็นสินค้ากล้วยนะครับ ขายง่ายนะครับ ได้ค่าคอมน้อยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายมานานนะครับ นานมากๆ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ไม่ไม่ถึง สี่ห้า ปี ส่วนต่างก็คือว่าตัวนี้เป็นตัวทึบนะครับ พอทึบปุ๊บน้ำที่ผ่านสายยางใสเข้าไปจะไม่เกิดตะไคร่น้ำข้างในนะครับ แต่ก็คือความทนทานการแรงรับแรงดันจะน้อยกว่าตัวนี้นะครับ ที่เป็น ท่อยางฟ้าไทยมีเส้นด้ายนะครับ หรือเราจะเรียกว่าสายท่อยาง มีเส้นด้ายข้างในก็ได้นะครับ สองตัวนี้ต่างกันก็คือตัวนี้มีชั้นเดียว ตัวนี้มีสามชั้นนะครับ ก็คือมี พลาสติกนะครับ ท่อ พี วี ซี เส้นด้าย แล้วก็ท่อ พี วี ซี นะครับ จะใช้เทคโนโลยีที่สูงกว่านะครับ ในส่วนของแคตตาล็อกนะครับ เราก็จะมีตัวอย่างแคตตาล็อกนะครับ เราขายขดละ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ อันนี้เป็นมาตรฐานของเรานะครับ มีไซส์อยู่ก็คือหนึ่ง หนึ่งทับสอง หรือสี่หุนนะครับ ภาษาเราเรียกว่าสี่หุนนะครับ หนึ่งนิ้วมีสี่มีแปดหุนนะครับ ก็เป็นหน่วยที่หน่วยพิเศษหน่อยนิดนึงต้องพยายามจำนะครับ แล้วหนึ่งนิ้วนี่ครึ่งสี่หุนก็คือสี่ทับแปดพอหารกันก็กลายเป็นครึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็ห้าหุนเป็นไซส์พระเอกนะครับห้าหุนคือไซส์ที่ต่อกับก๊อกน้ำทั่วไปนะครับ แล้วก็ใช้เหล็กรัดรัดเข้าไปนะครับ อันนี้คือท่อสายก๊อกน้ำสายน้ำสายเกษตรปกตินะครับ สายน้ำรดน้ำต้นไม้ธรรมดา ซึ่งสมัยก่อนจะใช้ใช้ใช้ตัวสายยางใสนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมว่าตัวสายยางใสนี่คือขั้นต่ำสุดนะครับ ขั้นถัดมาคือสายยางล้วนท่านขั้นสูงสุด ราคาดีสุดและมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดคือท่อยางฟ้าไทยแบบมีใยด้ายนะครับ ถัดมาคือหกหุนหกหุนก็คือหกทับแปดเท่ากับสามทับสี่นะครับหรือเอ่อเขาเรียกว่าหกหุนนะครับอย่าไปเรียกสามทับสี่นิ้วนะครับอายลูกค้านะครับเขาไม่ใช้ภาษานี้กันนะครับแล้วก็หนึ่งนิ้วนะครับเรามีทุกไซส์แต่ไซส์ที่ขายมากที่สุดมากกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือห้าหุนหรือห้าทับแปดนะครับ สำหรับสีที่เรามีนะครับสีมาตรฐานคือฟ้าคาดเหลืองนะครับแล้วเราก็จะมีสีเขียวแล้วก็เขียวสะท้อนแสงนะครับส่วนทุกอย่างก็ตามแคตตาล็อกนะครับคุณสมบัติที่สำคัญของตัวที่มีใยด้ายของเราก็คือ หนึ่ง ทนแรงดันได้ดี สอง เวลางอแล้วมันจะพับกลับมาที่ตัวมันเองได้นะครับซึ่งแตกซึ่งแตกต่างจากสายยางใสและสายยางล้วนนะครับเวลางอแล้วเนี่ยมันจะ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 เหมือนกับงอแล้วมันน้ำจะไม่ผ่านนะครับตัวนี้มันงอแล้วมันจะน้ำจะผ่านแต่เวลาปล่อยแล้วมันจะเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นสายยางใสหรือยางล้วนเวลางอแล้วมันจะงอคงค้างเอาไว้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่มีตัวใยด้ายจะเป็นตัวยืดหยุ่นแล้วก็รับแรงดันได้ดีนะครับในส่วนของที่เป็น ใบเสนอราคานะครับจริงๆแล้วเราจะมีรุ่นที่เป็น ใบประกาศราคานะครับเรามีรุ่นที่เป็นร้อยเมตรเป็นหลักนะครับตัวร้อยเมตรเนี่ยนะครับก็จะมีลูกค้าจะชอบไปเทียบ ตัวนี้เราขายเป็นเมตรเราขายเป็นม้วนนะครับเราไม่ขายเป็นน้ำหนักนะครับเพราะว่าลูกค้านะครับคุ้นเคยกับสายยางใสที่ขายเป็นน้ำหนักแล้วก็คู่แข่งคนอื่นๆในตลาดเขาขายตัวยางล้วนเป็นน้ำหนักเหมือนกันนะครับปกติแล้วอันนี้ต้องจำนะครับต้องจำนะครับสายยางใส จะขายเป็นน้ำหนักนะครับเพราะว่าชั่งกิโลกี่บาทกี่บาทแล้วก็น้ำหนักหนึ่งเอ่อหนึ่งกิโลกี่บาทคูณเข้าไปนะครับแต่สายยางล้วนเราขายเป็นเมตรขายเป็นม้วนนะครับขายเป็นม้วนขอโทษครับไม่ได้ขายเป็นเมตรขายเป็นม้วนนะครับโดยที่มันจะมีน้ำหนักมาตรฐานอยู่นะครับ